วันนี้เราไปตรงไหนก็เห็นหนุ่มต้องมีผมไม่เกินช่วงหนึ่งอายุคุณห้าสิบสามขนาดนี้
อะไรคุณหนุ่มต้องมีผมคืออะไร
ก็คือเห็นบิลบอร์ดเป็นหนุ่มผมยาว
ไม่
ๆผมนี่ขึ้นเลย
ผมนี่ขึ้นเลย
เออ
ทำไมหน้าด้านไปอยู่ตามบิลบอร์ดเยอะแยะไปหมดเลย ไม่อายคุณเหรอเธอ
เออเนี่ยเต็มไปหมดเลย
จุดของประเทศไทย
ทั่วประเทศไทย
คือต้องบอกเลยว่าอันนี้มันเป็นธุรกิจใหม่ของผม
ของเขาเองนะ
เออของผมเองธุรกิจใหม่ของผมก็คือทำแชมพูสระผมแล้วก็มีครีมนวดแล้วก็มีโทนิกด้วยเป็น hair tonic
มันพิเศษยังไงไอ้ไอ้ครีมตัวนี้ที่คุณมั่นใจเพราะว่าต้องยอมรับหลายๆคนถามว่าอยากให้หนุ่มทำทำผลิตภัณฑ์มานานแล้วไอ้แชมพูตัวนี้ทำไมคุณถึงตัดสินใจมาขายแชมพู
ไม่คืออย่างนี้บอกงี้ก่อนเลยว่าคืออยู่ดีๆเนี่ยมีคนติดต่อมาให้เราโฆษณาระดับผู้ใหญ่หลายคนนะเออโทรเข้ามาก็บอกว่าเนี่ยหนุ่มทำไมไม่ดูแชมพูสระผมนี่หน่อยของเพื่อนผมเอง
อืม
เออผมก็เลยอ้าวเหรอเสร็จก็เลยกลับไปดูปรากฏว่าเขาบอกว่ามันเป็นไลโอเป็นแชมพูไลโอผมก็เฮ้ยไลโอนี่ผมจำได้เหรอผมเคยใช้เราก็เลยบอกงั้นส่งมาให้ลองใช้ดูก่อนก็มาลองใช้ลองใช้เอ้ยมันเหมือนเดิมว่ะคือไอ้ผมที่ผมเคยหลุดร่วงอย่างเงี้ยเวลาสะสะสะมันจะตรงเนี้ยมดดำลองเปิดดูได้เลย
จริงๆมันขึ้น
มันจะเป็นตรงกลางๆเนี่ยมันจะเป็น
ของพี่หนุ่มมันร่วง
มันจะเป็นไข่ดาวสมัยก่อน
ไม่ต้องหรอกทุกคนเป็นหมด
มันจะเป็นไข่ดาว
ส่วนใหญ่จะแบบล้าน
ผู้ชายทุกคนพระองค์พระเอกไงเป็นหมดนะคุณดูสมัยก่อนคือผมพี่หนุ่มไปไกลแล้วอะพี่หนุ่มจะบอกว่าไอ้ตัวนี้มันช่วยช่วยได้เยอะมาก
ไข่ดาว
คือเอางี้ดีกว่าผมเอาไปสระแค่สามวันน่ะคือมันลดการหลุดร่วงของเส้นผมไปเลยอ่ะคือจากที่หลุดมาเยอะๆมันมันเหลือนิดเดียวเองเออก็เลยก็เลยมั่นใจคนอาจจะบอกเอ้ผู้ชายใช้ได้อย่างเดียวหรือเปล่าไม่ใช่นะผู้หญิงก็ใช้ได้
ที่แบบผู้หญิงแบบเวลาทำผมเยอะ
ๆผู้หญิงทำผมเยอะๆแบบเจอไดเจอความร้อนเจอแบบสเปรย์หรือแม้กระทั่งผู้หญิงที่แบบว่าคลอดลูกมาแล้วผมร่วงเนี่ยลองใช้ดู
ก็จะช่วยได้
เอออันนี้คือผมผมมั่นใจผมถึงได้ขอเป็นหุ้นส่วนของเขา
ก็ใช้เองด้วยนะคะ
มันแพงมากไหมพี่ขวดนึง
ไม่แพงก็คือวันนี้ถ้าเกิดสนใจนะก็คือมีโปรโมชั่นนะครับแต่ว่าที่เป็นโปรโมชั่นได้ไหมก็ก็ประมาณนั้นแหละก็คือเนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบบาท
จาก สามพัน กว่าบาท
อ่าก็คือสามขวดนี้
ค่ะ
นะฮะก็คือมีทั้งแชมพูสระผมมีครีมนวดนะฮะแล้วก็มีโทนิกนะฮะ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบบาทนะครับก็ติดต่อได้เลยนะฮะตามตัวแทนจำหน่ายทุกๆท่านนะครับหรือแม้กระทั่งข้างล่างก็มีเบอร์โทรศัพท์อยู่นะฮะมีไลน์แอดนะครับลองดูนะฮะติดต่อตามตัวแทนจำหน่ายก็ได้อีกอย่างหนึ่งนี่คือเป็นธุรกิจใหม่ของผมด้วยนะครับก็เลยอยากจะฝากเอาไว้ด้วยนะครับเพราะว่า เป็นคนที่ไม่ค่อยได้จับอะไรมากมายสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่เนี้ยคือมั่นใจแล้วว่ามันดีก็เลยเลยมาทำเอง